ปูยามนี้มันก็สุดยอดแล้วเนาะ เว้าเรื่องความมันความแซ่บทุกคนเอ้ย เหลียวเบิ่งมันปูแต่ละโตนี่นะ เหลืองอ้อยๆ เป็นตาออนซอนหยังว่า เห็นปูมื้อนี้ก็อดใจบ่ไหว สิพาทุกคนมาเฮ็ดลาบปูกินแซ่บๆ ก่อน ปูนี่ก็เป็นปูนาที่เพิ่นไปขุดเอาเด้อทุกคน ยามนี้เนาะ ยามเดือน 1 เดือน 2 นี่ สุดยอดเลยแหละ เว้าเรื่องความแซ่บนะ ทำอิดนี้เฮาได้ปูมาก็ล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วเฮาก็แกะแยกชิ้นส่วนแบบนี้เลยทุกคน เอามาตำให้มันมุ่นบัดนี้นะ ตำมุ่นเท่าใดยิ่งดีเด้อทุกคน แล้วหลังจากเฮาตำแล้ว แล้วเฮาก็เอาน้ำมากอยใส่ เอาสากหั้นเนียนๆๆๆ เนาะ ให้เนื้อปูมันปูหั้นแตกออกมา สิ่งที่สำคัญในการเฮ็ดลาบปูนี่นะ เฮาต้องตำให้ได้เด้อทุกคน ต้องตำให้มันแหลกๆ แหลกได้เท่าใดยิ่งดี เพราะว่าเฮาก็สิอาศัยอัน เอาเนื้อปูแล้วก็มันปูให้มันออกมาหั้นนะ ถ้าเฮาบ่ได้ตัวนี้หั้นนะ เฮาตำบ่ได้หั้นนะ เฮาก็สิบ่มีเนื้อปูให้มาเฮ็ดลาบได้ หลังจากเฮาตำแหลกดีแล้ว เฮากอยน้ำแล้ว เฮาก็เอาอันมาตองทุกคนเอ้ย ข้อยก็สิตองแล้ว ข้อยก็สิเอาไปตำอีกเทื่อนึง ตำให้มันได้ประมาณสองเทื่อหั้นนะ หลังจากหั้นตองเอาน้ำมันแล้วแล้ว แล้วข้อยก็สิเอามันปูที่ติดอยู่นำอ่องปูหั้นมาแกะใส่เลยเนาะ มาควัดใส่เอาให้มันเบิดแบบนี้เลยทุกคนเอ้ย อันนี้ก็เป็นหน้าตาของน้ำปูแล้วก็มันปูที่เฮาแกะลงเมื่อกี้เนาะ แกะสำเร็จแล้ว แล้วเฮาก็สิเอามาตั้งไฟเลยทุกคน เฮ็ดไฟอ่อนๆ เด้อ มื้อนี้ข้อยก็สิใส่เตาถ่านแบบนี้เลยเนาะ เฮ็ดไฟอ่อนๆ แล้วเฮาก็ต้องหมั่นคนมัน คนไปเทื่อละน้อย เทื่อละน้อย ก็คล้ายคือแบบเฮาเคี่ยวหั้นแหละทุกคนเอ้ย เคี่ยวให้น้ำมันแห้งลง แล้วเนื้อปูหั้นจะแข็งเป็นต่อน เฮาบ่ต้องเฮ็ดไฟแฮงเด้อ คันเฮ็ดไฟแฮงหั้นหม้อหั้นสิไหม้ก่อนเนาะ เฮาจะเฮ็ดใจเย็นค่อยเคี่ยวไป หลังจากหั้นน่ะหม้อฟดแล้วน้ำจะแห้งลงเนาะ น้ำปูที่เฮาต้มก็สิเป็นเนื้อปูออกมาแบบนี้เลยทุกคน เฮาก็ค่อยคนไปบ่ให้อันเนื้อปูเฮามันแตกเนาะ นี่ก็เป็นเนื้อปูที่เฮาต้มสุกแล้วทุกคนเอ้ย ก็จะได้ประมาณนี้แหละ หลังจากหั้นเฮาก็สิพักปะไว้ให้เนื้อกะปูเฮามันเย็นซะก่อน แล้วก็เอาผักหมี่สีส้มเฮามาล้างปะไว้เลย ก็มีมะเขือขึ้น มะแข้ง มะถั่ว ใบบีปะกังเนาะ เอามาไว้กับหั้นนะ และผักหอมที่เฮาสิใส่ลาบกะปูในมื้อนี้ก็มีหอมบั่ว หอมป้อม หอมลาบ มีหอมอันใดก็ใส่เลยทุกคน หอมแพวก็ใส่ได้เด้อ เข้ากันดีๆ เด้อ แต่ว่ามื้อนี้หั้นข้อยบ่มีเนาะ ปกติหั้นเป็นคนกินผักหอมแพวขนาดเลยทุกคนเอ้ย จักเป็นจั่งใด คันได้กินผักหอมแพวคือว่าชื่นอกชื่นใจหั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีก็ใส่ส่ำนี้ซะ แล้วก็มาซอยผักหอมปะไว้ทุกคน ซอยให้เป็นต่อนน้อยๆ แบบนี้เลย หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเริ่มปรุงกันเลยทุกคน ใส่เผ็ดผง ข้าวคั่ว แป้งนัว ปลาแดก ซิมรสชาติตามใจมักคือเก่าทุกคนเอ้ย มักนัว มักจาง มักเค็มจั่งใดก็สามารถใส่ได้ตามใจเลย ซิมเอือดซิมเกลือพอดีแล้ว แล้วขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็สิใส่ผักหอมลงไป ບັດນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວ ລາບອີກະປູນາຂ້ອຍນະທຸກຄົນ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຕາແຊບຕານົວຢູ່ບໍ່ເນາະ? ຜູ້ໃດຜ່ານມາເຫັນຄລິບນີ້ ຂ້ອຍເອງກໍຂໍກຳລັງໃຈຈາກທຸກຄົນແດ່ເດີ. ເຂົ້າໄປກົດຕິດຕາມ ກົດໄລໃຫ້ຊ່ອງຢູທູບປາກຊັນແຊບນົວ ຫຼືວ່າຊິຄອມເມັນມາຕຳໜິຕິຊົມ ໃຫ້ຄຳແນະນຳ ຂ້ອຍກໍພ້ອມຮັບເອົາຄຳແນະນຳຂອງທຸກຄົນຫັ້ນມາພັດທະນາ ຫຼືວ່າມາໝູນໃຊ້ໃນການເຮັດຊ່ອງຂອງຂ້ອຍເນາະ ໃຫ້ມັນດີຂຶ້ນເທື່ອລະກ້າວ. ແລ້ວກໍຂໍຂອບໃຈນຳທຸກຄົນເດີທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ເຂົ້າມາກົດຕິດຕາມ ກົດໄລໃຫ້ຊ່ອງຢູທູບຂອງຂ້ອຍເນາະ. ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນຫັ້ນພົບແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ຫາເງິນຂຶ້ນເກີນ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ.